จอ Android ตรงรุ่นสเปค คิว สิบเอ็ด แบรนด์ Alpha Coustic Audio Chipset รุ่นใหม่ค่ะ ระบบเสียง DTS ห้าจุดหนึ่ง Surround ภาพถึง สอง เค และเป็น Super เอช ดี อาร์ ความจุถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ Android เวอร์ชันสิบสาม ใหม่ล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นสเปคที่สูงที่สุดและใหม่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยค่ะ สเปคจอรุ่นนี้นะคะมาถึง แรม แปด ค่ะ รอม สองร้อยห้าสิบหก ซี พี ยู ถึง แปด คอร์ อัปเกรด ซี พี ยู นะคะ เป็นงานตัว Qualcomm ค่ะ เป็น ซี พี ยู ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือ และให้มาถึง สอง ตัว ซึ่งแน่นอนว่าจะเร็วและลื่นไหลแน่นอนค่ะ เรื่องเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องระบบเสียงที่เป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่ สามารถเลือกปรับได้ทั้ง DTS สี่จุดหนึ่ง และ ห้าจุดหนึ่ง ปรับแต่งรายละเอียดเสียงได้ลงลึกมีมิติค่ะ ทำให้การดูหนังฟังเพลงในรถเต็มอิ่มขึ้นอีกขั้นเลยค่ะ อีกทั้งยังรองรับนะคะ ระบบเสียงแบบ High Resolution Audio ค่ะ ไฟล์เสียงคุณภาพสูง สายชอบฟังเพลงห้ามพลาดเลยค่ะ รองรับทั้งการแชร์ Wi-Fi และการใส่ซิม รองรับแอปพลิเคชันได้หลากหลาย สามารถโหลดได้ผ่าน Play Store ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google Map โหลดแอปพลิเคชัน YouTube Netflix และแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกมากมายค่ะ สะดวกมากๆค่ะ กับการใช้งานในคำสั่งเสียงได้ หรือจะเป็นการใช้งานสองหน้าจอก็ยังลื่นไหลอยู่ค่ะ ภาพนะคะมีความคมชัดถึง สอง เค และภาพเป็น Super เอช ดี อาร์ ที่มีสีสันสดสมจริงเลยค่ะ การเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะเพื่อต่อขึ้นจอเพดาน จอรุ่นนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณทั้งภาพและเสียง ให้มีความละเอียดสูงและคมชัดมากๆเลยค่ะ สามารถใช้งานระบบเดิมในรถได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง กล้องรอบคัน หรือ control พวงมาลัยค่ะ
งานตัวนี้นะคะเป็นงาน Plug and Play ค่ะ งานปลั๊กตรงรุ่น จะไม่ตัดต่อสายวิทยุรถเดิมเลยค่ะ
แบรนด์ Alpha Coustic ค่ะ ออกมาทั้งหมด สาม สเปค และรองรับรุ่นรถถึง สามร้อย กว่ารุ่น สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่นี่เลยนะคะ